สวัสดีครับ ผมโทนี่ DIY ง่ายๆแบบพอเพียงสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนเจ้ากรอบหน้า ตรงตำแหน่งนี้กันนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็เนื่องจากว่าเฟรมตัวนี้ครับมันแตกแล้วก็ส่งผลทำให้ไฟด้านในนะครับ ก็แตกด้วยนะครับ แตกก็ด้านในตะขอนี้ก็แตกกันด้วยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะใช้ประแจถอดตะกร้าออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะต้องมาถอดน็อตนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ชิ้นนี้เราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ชิ้นหนึ่งก็คือของเก่าเนี่ย ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแตกหักนะครับ ก็ตามอายุมันนะครับ อายุ 17 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้ชิ้นบนนะครับ โชคดีมากเลยก็คือได้ของศูนย์มานะครับ ของแท้เบิกศูนย์มาเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเลิกสต็อกแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้ของเทียบที่สเปค ดีๆหน่อยนะครับ ความจริงแล้วรถยามาฮ่าอะไหล่ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ อะไหล่เทียบกับอะไหล่แท้ราคาใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกใช้อะไหล่แท้ก็จะดีกว่านะครับ ก็ส่วนด้านนี้นะครับ เราก็มาถอด สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ถอดมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้เราก็ต้องดึงสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายกับขวานะครับ ส่วนเจ้าไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ โชคดีก็คือยังมีของที่ศูนย์นะครับ มีอยู่ในสต็อกอยู่ เราก็เลยเบิกศูนย์มานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ 280 บาทนะครับ ต่อข้าง นี่แล้วก็ ปลั๊กยางพวกนี้ครับ ก็คือเริ่มที่จะเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับ นะครับ หมดสภาพความเป็นยางแล้ว ครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ สำหรับเจ้าโลโก้เดิมนะครับ ตัวนี้ก็หลุดลอกไปตามกาลเวลานะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปดึงมันออกนะครับ มันหลุดลอกไปเองนะครับ คราบกาวก็ยังเหนียวเลยนะครับ เจ้าตัว สติ๊กเกอร์ตัวนอกเนี่ยก็ หลุดลอกออกไปเองนะครับ แล้วจนทำให้ตัว windscreen ซ้อมเสียงนะครับ ตายี่ห้อยามาฮ่าเนี่ยหลุดลอกไปด้วยนะครับ ซื้อใหม่ตัวนี้เบิกศูนย์ยังมีอยู่นะครับ ตัวละ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ อันนี้เบิกมาใหม่นะครับ เป็นของศูนย์แท้นะครับ สวยงามครับ ใส่กิ๊บกิ๊บ ครับ ก็ ของเดิมนะครับ ก็จะเขียนไว้เลยนะครับ ยี่ห้อก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ Stanley นะครับ Stanley มียี่ห้อทั้งซ้ายและขวานะครับ Stanley เดี๋ยวเราก็จะทำการยึดเจ้าตัวไฟเลี้ยวข้างนะครับ กับตัวเจ้าบังลมก่อนนะครับ ส่วนเจ้าแต่ตัวนี้นะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนใหม่มานะครับ จากร้าน King Kong สาขาอยุธยานะครับ เสียงก็ดังกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับ ก็ของเดิมครับ พังเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานใหม่นะครับ ที่เราจะมาใส่กับเจ้าหน้ากากตัวนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไปที่ปุ่มติดตามนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ กดไปที่รูประฆังอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมต่อไปครับ